สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok นะครับ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอ่อฝากถึงเจ้าของหอพักนะครับ เราไม่ทราบชื่อหอนะ อยู่ภายในซอยอ่อนนุชหกสิบแปดนะครับ ทางเราได้รับแจ้งนะครับว่ามีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วถูก ทางเจ้าของหอเนี่ย ไล่ออกมาจากห้องนะครับ คือไล่ออกมาจากห้องเลยอะ ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงณตอนนี้ปัจจุบันนี้เลยคือหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเพราะเขาไม่มีเงินเลยนะครับ ผู้ป่วยต้องการกลับไปรักษาตัวที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้นะครับทางรถในโครงการพาคนรักกลับบ้าน ได้ส่งรถเข้าไปนะครับ รับตัวผู้ป่วยนะครับ นั่งอยู่ริมถนน ภาย ภายในบริเวณปากซอยอ่อนนุชหกสิบแปดนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ เพศชาย อายุประมาณ สี่สิบ ต้นๆนะครับ ยังไงก็ ฝากถึงเจ้าของหอนะครับ ทุกหอเลย หากทราบว่าลูกหอ มีเชื้อหรือป่วยติดเชื้อเนี่ย อย่าไล่เขาออกมา ให้แจ้งมาทางเจ้าหน้าที่นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม โครงการพาคนรักกลับบ้านนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีรถเข้าไปรับผู้ป่วยออกมาจากที่นั่น และมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ เพื่อสร้างความปลอดภัย สร้างความอุ่นใจ สร้างความสบายใจให้กับคนในหอพักนะครับ ยังไงขอนะครับ ขอร้องเลยว่าอย่าไล่เขาออกมา เขาไม่มีเงินนะครับ ติดเชื้อตกงาน เงินก็ไม่มี ข้าวก็ไม่ได้กิน มานั่งตั้งแต่เช้า จรดเย็น คิดถึงใจเขาใจเรานะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเราบ้าง เราถูกทำแบบเนี้ย มันคงรู้สึกแบบไม่ดีอะนะ โอเคนะครับ ฝากหน่อยนะครับ ฝากหน่อย ตอนนี้คือบุคลากรทางการแพทย์ หมอพยาบาล หรืออาสาสมัครกู้ภัยเนี่ย ทำงานกันหนักมากและเหนื่อยมากนะครับ การที่ไปไล่เขาออกมาจากหอแบบนั้น อาจจะทำให้เชื้อเนี่ยแพร่กระจายไปติดคนที่เขาเดินไปเดินมาที่เขาไม่รู้ นะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เคสนี้ทางแอดมินได้ดำเนินการแจ้งรถลูกข่ายที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยไปรับตัวผู้ป่วย แล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดต่างๆ จะลงที่เพจโครงการพาคนรักกลับบ้านนะครับ เป็นโลโก้หนุมานยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ